สวัสดีครับอยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับตอนนี้ก็ หน้างานของเราก็ เดินนะวันนี้เพราะว่าฝนไม่ตกมา เมื่อคืนฝนไม่ตกครับโอ้ เพิ่งตื่นนอนนะป๋ายังไม่เข้ามือ สลับกันขับสองคนครับรถไถ ไงทองว่าไง ทางแข็งโป๊กแล้วครับตอนนี้ ไล่ตูดกันมาเลยเทไม่ต้องรอครับ ถือว่าเจ็บเลย ไล่ตูดกันมาครับเนิบๆเพราะว่าแรงไม่ได้มันโยก วันนี้เราก็วิ่งกันอยู่แปดคันครับ ถ้าฝนไม่ตกงี้มันก็ทำงานง่ายนะครับ แหมโดนฝนมาอาทิตย์หนึ่งเต็มๆรู้สึกว่าจะยากเหลือเกิน ตอนนี้ก็คล่องแคล่วแล้วครับ ไงก็รถ จากทีมงานครับ โซนโพนชัย ขับโดยวุฒิชายลุยครับเสียวุฒิ โอ้ไล่กันไปเลยรถบริษัทสองคัน
โอ้กระดาษวัน
บัส
เป็นชื่อเป็นละบ้างนะ
<laughs> ตูดมันแตกอ่ะ มันขึ้นชันด้วยแหละท่านั้นอ่ะ เราเวกปัว ตกไปกี่เที่ยวแล้วครับนี่ ตกไปกี่เที่ยวแล้วทั้งหมดอ่ะ
ทั้งหมดวันนี้นะ
ครับ
ไม่รู้ยังไม่ได้
ตกไปเกือบสี่พันเที่ยวแล้วนะ ตรงเนี้ย
ร้อยกว่าแล้ว
ไม่ทั้งหมดอ่ะเกือบสี่พันเที่ยวแล้วเหรอ
สี่พัน ไอ อันนี้มันสามพันกว่าแล้วไอ้ชุดก่อนอีกพันหนึ่งสี่พันกว่าแล้วจะเข้าห้า
<laughs>
แม่ใกล้จะ
ใจใหญ่ครับใจใหญ่กว่าตับ จัดไปครับ <laughs> ห้าพันเที่ยว โอ้อันนี้ก็เสียที่ครับ ดั้มซิ่งโซนน้ำขุ่น ส่งเข้าประกวดหนึ่งคัน แหมดีนะเสริมมาส่งเนี่ยไม่งั้นกันชนเนี่ยเรียบร้อยครับ รถหล่อครับอูโชค เดี๋ยวเราจะพา เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่โบต่อนะครับ นี่ก็ไอ้ทอง ก็จะได้เกือบยี่สิบเที่ยวแล้ว ป้าว่าเกือบห้าพันเที่ยวแล้วนะครับบริเวณแปดไร่ตรงนี้ ก็ถือว่าไม่ใช่น้อยนะครับสูงประมาณ เราเราเทมาไอ้สามชั้นแล้วนะครับตรงนี้นี่ ประมาณสองเมตรกว่า ได้นะครับทางก็แข็งแล้วครับ รถไถก็ปาดไปปาดมา ฝนไม่ตกก็โอเคไปครับทำงานก็ พอจะเหลือหน่อย ฝนตกมาก็อย่างว่าครับวิ่งครึ่งวันบ้าง อะไรบ้าง บวกลบคูณหารแล้วก็ นิดหน่อยครับเหลือนิดหน่อย ถ้าขับเองก็อยู่ได้ครับ ถ้าจ้างคนขับก็ถือว่า เลี้ยงทีมงานไปครับ โอ้รถโล แปดคันก็ตักคันเดียวครับวันนี้ อีกคันหนึ่งก็มักไฟโซ่ขาดเดี๋ยวก็วันที่สิบเจ็ดก็จะเปลี่ยนขาให้ใหม่ครับเพราะว่าผมจะไปเมืองวันที่สิบเจ็ดนะ ก็เลยรอเวลา ไปเมืองทีเดียวเลย เดี๋ยวมาดูเจนัทว่าจะลั่นหรือเปล่าน่าจะไม่ลั่นแล้วครับเพราะว่าทางเขาแข็งละ จุดงานตรงนี้เสร็จก็จะไปลงสามพันเที่ยวครับอยู่ข้างๆโบแต่ว่า ทางเข้าก็จะค่อนข้างเล็กหน่อยนะครับเพราะว่า วิ่งบนคันสระเนาะเข้าไปเทก็ประมาณ สามทีมงานนะครับสี่ทีมงาน ก็ต้องรอคิวหน่อยอะ แต่ระยะทางไม่ไกลครับ ไปกลับสองกิโลเมตร แต่ตรงนี้ถือว่าไกลอยู่ไปกลับประมาณสามโลกว่าได้ โอ้เสียงโหดครับคันนี้ เขาเดินหอบได้ด้วยคันนี้นะเขาใส่กล่องคันเร่ง เดี๋ยวคันชมพูต้องจัดแล้วมั้งนี่ เจนัดเนิบๆแล้วครับผม สายดินก็ประมาณนี้ครับ ไม่เยอะไม่มาก ไม่น้อย แข็งโป๊กครับแดดแรงจัดครับตอนนี้ ไหม้คนหมดแล้ว ส่งถึงที่ครับผมเพราะมันแข็งหมดแล้ว ป้าก็แจกตัวอยู่ตรงนี้ทั้งวัน ส่วนเจ้า เอ็ม แปดห้า เราก็ปาดทางไปมาไปมาครับ ว่าทางค่อนข้างจะ โยกเยกโยกเยกเหลือเกิน น้ำมันวันละพันครับหรือพันห้าบางทีงานหนักหน่อยก็พันห้าครับคันนี้ ก็ถือว่า ตอบรับหน้างานได้ดี ตัวนี้เราก็จะเก็บงานแล้วนะครับตัวนี้จบไปที่ประมาณ ป้าว่าจบไปที่ประมาณห้าพันเที่ยว สั่งสองพันเที่ยวครับจบห้าพัน ฝนตกครับเป็นเหตุ ฝนเข้ามาก็เทไม่ได้ก็ เทแต่ที่เดิมๆอัดจนแน่นแล้วครับนี่ เหลือเก็บงานรถไถครับ เนื้อที่ประมาณแปดไร่ครับตรงนี้ ยังไม่ได้เคลียร์นะครับก็ยังจะไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อย ตรงนี้น่าจะได้แล้วตรงนี้ น่าจะประมาณห้าโมงหน่อยๆครับวันนี้เลทหน่อย ได้งานหน่อยเนาะ <laughs> มันครับ ฝนมาเราก็ทำไม่ได้ แรงๆเราก็ทำเวลาหน่อย กี่นัดได้สิบเก้าแล้ว ได้ประมาณอีกสองเที่ยวก็สองสามเที่ยวก็น่าจะหยุดแล้วครับ ว่ารถวิ่งเยอะครับ ฝุ่นชาวบ้านครับสงสารเขาเหมือนกันแต่เราก็ทำไงได้เนาะ ชาวบ้านก็ต้องการน้ำเราก็ต้องการเอาดินออก ให้เร็วที่สุด ช่วงรถดำยังไม่มาเราก็ปาดก่อนครับ ให้มัน เสมอไปในตัวเลย ก็แน่นไปในตัว ตัวนี้น่าจะเก็บงานอยู่ที่ประมาณ ชั่วโมงกว่าก็ ชั่วโมงกว่าก็น่าจะสวยงามครับแปลงนี้ แต่ตอนนี้เรายังไม่เก็บงานครับเรายังไม่จบงานเพราะว่า เดี๋ยวรถหกล้อก็วิ่งย่ำไปย่ำมาเละเหมือนเดิมครับเราก็เก็บทีเดียวไปเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปครับนานๆจะมีเวลาทีก็ตอนนี้ผมก็ ตกงานแล้วครับ <laughs> ปลาใหญ่เป็นคนขับครับ ก็สลับกันนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ